อ้าว เทสอีกหนึ่ง EP ครับพี่น้อง มังหันนี้มีสายโทรศัพท์เข้า นะครับหลังจากมั่งต่อใหญ่2ต่อแล้วก็โพ่นหน่อยหนึงครับ ยังเหมือนเดิมอยู่ครับถือว่าไข่กว่าตัวเก่าอีดอกตัวเก่านี่เขาก็ถือต่อเดียวกับบิดไปเลยครับ เอารอชมกันเมืองพี่น้องถ้าผ่านงานนี่ก็ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าดีของเพิ่นนะครับแนะนำครับแนะนำ ผ่านใบ26นะครับคมใน เพิ่นส่งไม้เทศนะครับของแม่โมนะครับผม นี่ครับเพจเพิ่น เสือเพิ่นแถมมาให้แถมหอดเสือหอดผาน
มีหอดหมวก แถมหอดหมวกอยู่นี่
โอ้แถมหอดหมวกเอ้ยพี่
เออ คัก
เข้าท่าครับพี่น้องคักของเพิ่น
ยังแต่คนไถบ่แถมมา
นี่ครับเสียวต่อตัวนี้ออก เสียวผานนะครับปาดลากซะก่อนแล้วก็มี1 2 3นี่ต่อใหญ่ๆพี่น้องแล้วสิเทศไปอีกครับโอ้สติกเกอร์ยังไม่ได้ออกอีกอยู่
แห้งเกี้ยสติ๊กเกอร์
เมื่อหันนี่ทกต่อใหญ่ๆตัวนี้แน่นอน
ให้แล้วบอกเกอร์
รุดปกเล็กออกมาเลย ว่านพันสิรุดตีต่อรุด
ต่อหรือ
ดีของเพิ่นจีดอก เขาท่าเขาท่าครับของฟรี
ต่อบ่รู้คนเหี่ยวจากรถมันแห้ง
<laughs> แนะนำครับพี่น้อง ใบเราบ่แพงนะครับใบเท่าไหร่ น่าจะ1,800 1,900นะครับถึง2,000เพิ่นส่งไม่เทศ3ใบนะพี่น้องแต่ว่าส่งมาผ่านเบ้าบนนะครับเพิ่นส่งมาให้เบ้าบนนะพี่น้อง มาให้เบ้าบน
มันใส่บ่ได้ที่รถข่อยมันแห้ง
เพิ่นมีแต่รถหน่อยครับเพิ่นมีรถใหญ่เลยเอามาเทศ ก็เวทเขียวครับแล้วก็อีกใบหนึ่งสิไปให้เวทม่วงมาสั่น เทศ จงให้เวทม่วงแค่ใบเดียวครับของผมเอา2ครับผมมัน VIP มันลื่น รถบ่แห้งเอาไปใบเดียวพอว่าสั่น บ่ได้เด้เพิ่นได้ยินบ่ได้เด้นี่ เอาเดี๋ยวสิเทศอีก3ต่อครับเดี๋ยวเพิ่นถ่ายอีก3ต่อ แล้วก็สิปรับเล็กๆน้อยๆลงหางแล้วก็สิเดียวนะครับ
สีมือครับ
โพ่นก็เหลืออะไรน้อยเดียวก็คือผ่านแล้วครับ แล้วก็มีกล้องใหม่ต้นนี้ละเอาลงนี่
พวกน้อยๆเอาหางปาดเลยเด้นี่
ครับ ครับ เอาหยอกไอ้แงะทั้งคางนี่แหละให้มันเห็นกันกับแปลงนั่นนะครับสวนพริกแถวนี้นิยมปลูกพริก
โอ้โห จังเหลียวเห็นกันสีดยาหรือว่าสีด
แมน โอ้งูเห่าตัวใหญ่เลยมังหันนี่
โอ้ยพี่กายกระดันงากไม่ของอันเนาะไม่
แม่น มองอยู่มาเลยเลย
บางทีคามไปดันออกมาแล้วบ่
แต่สิขามบ่ได้แล้วมันเป็นหลองน้ำคอยปาดไปพวกเลือกหนึ่ง ฟังเท่านั้นก็ได้ไม่ได้เกี่ยวออกเอานะ
บัว
ต่อฟังที่บักลางเนี่ยหัน
ถ้าซุ่มนี่ก็ฟังทิมไว้จังหันปลูกก่อน
ก็ หลายก็เอาออกบ่ได้ก็บ่ออกแล้วทางข้างมันบ่ได้ปลูกฮอดดอก
ต้องถามข่อยนี่เพราะว่าข่อยมาถ่ายอยู่
เอาเทศ
อยากว่าพูดต่อ
ตายนะ เอาจาก10นาทีพ่อ ตามต่อนี่
เอาแบบทกหัวทกหัวรถอยู่บ่ เว้ยอย่าเฮ็ดบาปครับกันเราเว้ย เห็นว่าก็ได้เหล็ก
ถ้าผ่านงานนี่ไปคือ ผ่านเลย ตามอายุการใช้งานถ้าเหลือ24 23ไปแตกก็ถือว่าปกติ
เอา test โอ้โห test แบบนี้เลยเหรอ โอ้เอา test กันเลยครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านนะ เอา สนับสนุนโดยครับผานไถแมมโม่พี่น้อง เอางานนี้เอามาลองให้เห็นกันไปเลย ทบต่อครับที่เรียน แมน ผมในไว้26 นิ้วฮะ นี่ เอากันให้ดูจะๆไปเลยครับ คลิป พวกผมนี่ทายว่ามีตัดต่อนะพี่น้อง ดีคือดีครับ จัดให้ดู เอามาลองใช้นะเพิ่นบ่ได้ว่าเอามาทดสอบเพราะว่าของเพิ่นมันเจ๋วอยู่แล้วเนี่ยเพิ่นว่า เอามาลองใช้ดูว่าซั่น ไม่เคยใช้ใบใหญ่นะมีแต่ใช้ผานพวนก็ใช้อยู่นะ เอาขอบคุณนะครับผู้สนับสนุน ผานไถแมมโม่เอ้า โอ้ย เฮ้ย โอ้ไม่โฟกัสที่อื่นโฟกัสที่ต่ออย่างเดียวตอนนี้ฮะ โฆษณาไปเลย แจ๋วไม่แจ๋วดูเอาครับ ถ้าล้อหน้าลอยนี่ผ่านไปผ่านไม่เป็นไรนี่ผ่านแล้ว เอา เอา โอ้ โอ้ โคตรครับเลย ก็ จะเทสกันหลายตออยู่นะครับ มีหลายตออยู่เรียงแถวกันอยู่นี่ โอ้ ขึ้นไปแล้วหนึ่ง โอ้
ยังถ่ายรูปมาเบิ่ง เรียบร้อยดีครับพี่น้อง3 ต่อ 1 2 3นะครับกับ การเทสใบผานแมมโมนะครับผม ปาดลากแล้วก็ดันออกครับตากล้องเข้ากับนี้เมื่อว่านะครับผมเพิ่นฝ่าไปตัดหญ้าให้วัว เสียเบียร์กับฝ่าไปเมืองงานนะครับงานเสียหลิงปลา ได้ยินว่า20 ไร่ป่ะครับ เพิ่นไปเหมาอยู่ครับโมโหว่าสิได้บ่ถ้าได้ก็ได้ไปเฮ็ดนะครับ โอ้ย ง่ายบางทีแต่ตากล้องก็บ่มีพี่น้องโทรหาไผก็มีแต่ผู้อยากไปตัดใบเขา เนี่ยมันย่ำฝนย่ำลงไห้ลงหน้านะครับ ย่ำนี่ก็ย่ำว่านปุ๋ยตัดใบเขานะครับโอ้ นี่ตอยไงพี่น้องผาดซอสเด็ดตอนดันเลยครับ แต่เสียดายครับคลิปยังวะ <laughs> เอาไว้พอๆกันมา EP หน้าพี่น้องสวัสดีครับ